นี่คือเสียงที่ได้ยินจากกล้องโทรศัพท์ที่ยังไม่ได้เสียบไมค์นะครับ
และนี่คือเสียงจากไมค์ Saramonic 500B2 Plus test เสียงไมค์ Saramonic 500B2 Plus เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
จากโทรศัพท์มือถือยังไม่ได้เชื่อมต่อไมค์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
เสียงจากไมค์ Saramonic Blink500B2 Plus เมื่อเชื่อมต่อแล้วเสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
และนี่ก็คือเสียงจากโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยที่ผมยังไม่ได้เสียบไมค์นะครับ ก็จะถ่ายไกลระยะประมาณนี้ โดยระยะปกติของผมจริงๆแล้วผมจะถ่ายประมาณนี้จากกล้องมือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะออกห่างๆ โดยใช้ระดับเสียงเท่าเดิมกับที่ใช้ไมค์นะครับ อันนี้ก็ไกลเกินไปแล้วนะครับ จนบางครั้งนี่มันก็ไกลโอเวอร์เกินไปครับ test เสียงจากโทรศัพท์มือถือ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน
ทดสอบไมค์ Saramonic Blink500B2 Plus ในระยะ 150 เมตร เดี๋ยวผมจะวิ่งไปตรงนั้นนะครับ ทุกคนยังมองเห็นตัวผมอยู่ไหมครับ อันนี้คือระยะที่น่าจะเกิน 150 เมตรแล้ว ระดับคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ไม่แน่ใจทุกคนแต่ละคนถ่ายคอนเทนต์ไกลกันขนาดนี้หรือเปล่า แต่ผมไม่ขนาดนี้ครับ และเมื่อกี้ก็คือระยะ 150 เมตร ซึ่งเกินไปแล้วด้วยนะครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับทุกคน
และนี่คือเสียงที่ได้จากโทรศัพท์มือถือยังไม่ได้เชื่อมต่อไมค์ Saramonic เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ทั้งๆที่เปิดพัดลมเข้ามา คุณภาพเสียงจากโทรศัพท์อย่างเดียวประมาณนี้ครับ
เชื่อมต่อไมค์ Saramonic แบบยังไม่ได้ใส่ windshield เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ เปิดพัดลมใส่มาเลย ทดสอบไมค์ Saramonic แบบใส่ windshield เรียบร้อยแล้ว เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ทั้งๆที่โดนพัดลมเป่ามาเต็มๆ คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับ แตกต่างกันแค่ไหน Saramonic Blink500B2 Plus มาพร้อมกล่องพลาสติกสีดำสวยหรูนะครับ ซึ่งเป็นเคสชาร์จแบตเตอรี่ไปในตัวได้ด้วยนะครับ ในกล่องบรรจุ 1 ตัวรับและ 2 ตัวส่งแบบนี้เลยนะครับ เชื่อมต่อกันอัตโนมัติเพียงแค่ยกออกจากกล่องแค่นี้เองครับ มีขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักกำลังพอดี มีหัวมาให้ 2 หัวทั้งหัว Lightning และ Type C สามารถนำไปเชื่อมต่อได้กับทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นกล้องจากโทรศัพท์มือถือ GoPro หรือกล้องใหญ่ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ บอกได้เลยว่าครบจบในตัวเดียวจริงๆครับสำหรับ Saramonic Blink500B2 Plus กล่องนี้ครับ และนอกจากนั้น Blink500B2 Plus ยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้ทั้ง 2 อุปกรณ์เลยนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยครับว่าคุ้มค่าเกินค่าตัวจริงๆสำหรับใครที่กำลังมองหาไมค์ไวเลสเอาไว้ใช้งานสักตัว และมีข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณ ไมค์ตัวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับทุกคนคุ้มค่าเกินค่าตัวแน่นอนครับ เดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ใต้ลิงก์ให้นะครับ